สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลประกันสุขภาพเด็กเล็กกันหน่อยนะครับ พอดีเห็นมีตัวหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะเหมือนกัน เป็นแผนของทิพยประกันภัย ที่เขาบอกว่าเป็นแผนขายดีเลยสำหรับปี 2568
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ได้ข้อมูลมาเหมือนกัน คือแผนนี้เขาเน้นกลุ่มเด็กเล็กอายุ 0-5 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ จุดแรกเลยที่เขาโปรโมทหนักมากคือคำว่า ไม่มีรับผิดส่วนแรก อันนี้คือเข้าใจว่าเคลมได้เต็มที่ตั้งแต่บาทแรกเลยใช่ไหมครับ มันสำคัญยังไงบ้างครับในทางปฏิบัติ
ใช่เลยค่ะสำคัญมากนะคะ เพราะปกติเนี่ยบางแผนประกันอาจจะมีกำหนดว่าผู้ปกครองต้องจ่ายส่วนแรกไปก่อน อาจจะ10,000 20,000หรือ30,000 บาทก่อนที่ประกันจะเริ่มจ่าย
อ๋อครับครับ
ค่ะ แต่พอไม่มีตรงนี้ก็คือสมมติค่ารักษา 5,000 บาท ประกันก็จ่ายให้ 5,000 บาทเลย ไม่ต้องควักเงินก้อนแรกไปก่อน มันช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเริ่มต้นได้ทันทีเลยค่ะ
เข้าใจครับ แบบนี้ก็สบายใจขึ้นเยอะ โดยเฉพาะถ้าต้องพาไปหาหมอบ่อยๆ
ถูกต้องค่ะ
แล้วอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจคือ ไม่ต้องสมัครพร้อมผู้ปกครอง อันนี้ดีเลย เพราะบางทีพ่อแม่เขาก็มีประกันกลุ่มจากที่ทำงาน หรือมีประกันส่วนตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเลย ทำให้สะดวกขึ้นเยอะสำหรับครอบครัวที่ผู้ปกครองมีสวัสดิการอยู่แล้ว ก็คือซื้อให้ลูกอย่างเดียวได้เลย ไม่ต้องซื้อพ่วงให้ซ้ำซ้อน
ครับ ไม่ต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มในส่วนที่ไม่จำเป็น
ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องความคุ้มครองที่เป็นตัวเลขกันบ้างนะครับค่าห้องสูงถึงคืนละ10,000 บาท แล้วก็บอกว่าครอบคลุมโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำด้วย
อืม ค่าห้องระดับนี้ถือว่าสูงมากนะคะสำหรับประกันเด็กเล็ก มันก็สะท้อนว่าแผนนี้เขามุ่งเน้นการเข้ารักษาในโรงพยาบาลเอกชนที่ค่าบริการค่อนข้างสูงจริง
ครับ แล้วก็มีวงเงินค่ารักษาต่อครั้งสูงถึง 150,000 บาท อันนี้ต่อการเข้าโรงพยาบาลหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ แต่มีวงเล็บว่าไม่รวมค่าห้อง ถ้าแพทย์เยี่ยมไข้
ใช่ค่ะ ต้องดูดีๆนะคะ 150,000 บาทเนี่ย เป็นค่ารักษาพยาบาลอื่นๆ เช่น ค่ายา ค่าตรวจ ค่าทำหัตถการ แต่ไม่นับค่าห้องกับค่าแพทย์เยี่ยมไข้ ซึ่งสองอย่างนี้มักจะเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ คือต้องไปดูวงเงินค่าห้องแยกต่างหาก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเขาก็ให้ไว้ที่ 10,000 บาทต่อคืน แล้วก็ต้องไปดูรายละเอียดในกรมธรรม์อีกทีว่า ค่าแพทย์เยี่ยมไข้มีวงเงินแยกให้เท่าไหร่ หรือว่ารวมอยู่ในส่วนอื่น ส่วนวงเงินรวมสูงสุดต่อปี 5 ล้านบาท อันนี้ก็ถือว่าสูงมากค่ะ ให้ความคุ้มครองครอบคลุมสำหรับกรณีเจ็บป่วยรุนแรงได้ดี
ครับครับ ดูครอบคลุมดี แล้วยังมีเรื่องอุบัติเหตุคุ้มครองต่อเนื่อง 31 วัน อันนี้คือยังไงครับ
อ๋อ อันเนี้ยเป็นเหมือนผลประโยชน์เพิ่มเติมค่ะ คือหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องมีการรักษาต่อเนื่อง เช่นต้องไปล้างแผลทุกวัน หรือไปตัดไหมถอดเฝือก หรือแม้แต่ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าถ้าโดนกัด ประกันก็จะยังจ่ายค่ารักษาต่อเนื่องพวกเนี้ยให้ภายใน 31 วันหลังเกิดเหตุค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะบางทีค่ารักษาต่อเนื่องพวกนี้ก็จุกจิกอยู่
ใช่ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่รวมกันก็เยอะได้ค่ะ
มาถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดคือค่าเบี้ยประกันครับ เขาบอกว่าปีละ 57,523 บาท แล้วก็มีเปรียบเทียบด้วยนะ ว่าความคุ้มครองระดับนี้ที่อื่นอาจจะ 8-9 หมื่นเลย
ราคา 57,523 บาทต่อปีสำหรับเด็กเล็ก ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ การที่เขาเปรียบเทียบกับ 8-9 หมื่นอาจจะเป็นมุมมองทางการตลาดเพื่อชี้ว่าคุ้มค่า
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วคนที่สนใจก็ควรจะเอาไปเทียบกับแผนอื่น ๆ ในตลาดดูดี ๆ ค่ะ ว่าความคุ้มครองเหมือนหรือต่างกันยังไง มีเงื่อนไขยิบย่อยอะไรบ้าง เบี้ยระดับนี้มันก็สะท้อนถึงความคุ้มครองที่สูง แล้วก็การเข้าถึงโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำนั่นแหละค่ะ
ครับ ก็คือต้องดูรายละเอียดเทียบกันดีๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขเบี้ยอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
สุดท้ายครับ มีพูดถึงว่าเป็นประกันมาตรฐานใหม่ New Health Standards รับรองว่าไม่ยกเลิก ไม่เท ไม่ทิ้ง ถ้าเราไม่ได้ปกปิดข้อมูลสำคัญตอนสมัคร อันนี้มันคืออะไรครับ มาตรฐานใหม่
คำว่า New Health Standard เนี่ยอาจจะต้องเช็คดูนะคะว่าเป็นศัพท์เฉพาะที่ทางทิพยาประกันภัยใช้เรียกเอง หรือว่าเป็นมาตรฐานกลางที่ออกโดยคปภจริงๆ
อ๋อครับ
แต่ว่าหลักการเรื่องที่บริษัทประกันจะไม่ยกเลิกสัญญาถ้าผู้เอาประกันไม่ได้แถลงข้อมูลสุขภาพ ที่เป็นสาระสำคัญคลาดเคลื่อนไปจากความจริงตอนสมัคร อันนี้เป็นหลักเกณฑ์มาตรฐานของประกันสุขภาพทั่วไปอยู่แล้วค่ะ ก็ช่วยสร้างความมั่นใจได้ระดับหนึ่งว่ากรมธรรม์จะคุ้มครองต่อเนื่องไปได้
โอเคครับ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมของแผนนี้ จุดเด่นๆเลยก็คือ ไม่มีค่ารับผิดส่วนแรก ซื้อเดี่ยวๆให้ลูกได้ ค่าห้องสูง วงเงินรักษาสูง มีค่ารักษาต่อเนื่องจากอุบัติเหตุ แล้วก็การันตีเรื่องไม่ยกเลิกง่าย
ใช่ค่ะ สรุปได้แบบนั้นเลย เป็นแผนที่เน้นความคุ้มครองสูง เข้าถึงโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำแล้วก็ให้ความสะดวกสบายเรื่องการเคลมตั้งแต่บาทแรก แต่ก็แลกมากับค่าเบี้ยประกันที่สูงตามไปด้วยค่ะ
ๆ ครับผม
คนที่มองหาประกันให้ลูกก็ต้องชั่งน้ำหนักดูค่ะ ว่าต้องการความคุ้มครองระดับไหน โรงพยาบาลแบบไหนที่ใช้บริการประจำแล้วก็เทียบกับค่าเบี้ยที่ต้องจ่ายค่ะ
นั่นสิครับ ผมกำลังคิดอยู่พอดีเลยว่า ด้วยความที่แผนนี้มันดูเน้นความคุ้มครองสูง โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำ ค่าห้องแพง วงเงินเยอะเนี่ย มันอาจจะเหมาะกับคนที่กังวลเรื่องโรคร้ายแรง หรืออุบัติเหตุหนักๆ ใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
แต่ทีนี้ถ้ามองในมุมของเด็กเล็กทั่วไป ที่ส่วนใหญ่ก็จะป่วยเป็นไข้หวัด ท้องเสีย หรือโรคฮิตๆอย่าง RSV มือเท้าปาก ซึ่งค่ารักษาอาจจะไม่ได้สูงมากทุกครั้ง การจ่ายเบี้ยเกือบ 60,000 ต่อปีเนี่ย มันจะคุ้มค่ากับความถี่ในการใช้งานจริงหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้คุณพ่อคุณแม่กลับไปคิดต่อเหมือนกันนะครับ ว่าจะ balance ระหว่างความคุ้มครองสูงสุดที่อยากได้ กับค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมกับครอบครัวตัวเองยังไง
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบจริง ๆ ค่ะ เพราะแต่ละครอบครัวก็มีปัจจัยและความต้องการต่างกันไปค่ะ